สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ยูโร Channel นะคะ วันนี้นะคะเราสองคนนะคะก็จะพาทุกคนนะคะไปชมบรรยากาศภายในร้านนะคะ ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะไปชมกันเลยนะคะ ก็จะเป็นทางเข้าร้านนะคะของนานาฟิลนะคะ บรรยากาศภายในร้านนะคะ ก็จะมีแต่ต้นไม้นะคะ ที่ให้ความร่มรื่นค่ะ แล้วภายในร้านนะคะ ก็จะมีให้เราสั่งอาหารพวกน้ำนะคะ แล้วก็เค้กนะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในร้านของนานาฟิลคาเฟ่แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ นี่ก็คือโซนด้านนอกของนานาฟิลนะคะ เขาก็จะมีเมนูมาให้เราแบบนี้นะคะ แล้วก็กระดาษนะคะ ก็เครื่องดื่มของเขานะคะ ก็จะมีหลากหลายเมนูหมูนะคะ แล้วก็จะมีเค้กนะคะ สามารถไปเลือกภายในร้านได้เลยนะคะ
อาหารตามสั่งก็จะมีพวกลาบเหนือ ข้าวผัดสับปะรด แกงเขียวหวาน แล้วก็ปอเปี๊ยะทอดค่ะ ยังมีหลายเมนูอีกมากมายนะคะ ที่เราจะสั่งได้นะคะ
นี่นะคะเดี๋ยวขอตัวไปสั่งอาหารก่อนนะคะ ไปดูinsert ร้านกันเลยค่ะ
คืออาหารที่เราสั่งแกงกะหรี่ค่ะ
อันนี้นะคะก็คือชุดของลาบเหนือนะคะ และนี่ก็คือยำวุ้นเส้นหมูยอค่ะ ก็ที่เราสั่งมานะคะ ก็จะเป็น signature ของทางร้านค่ะ เรามากินกันเลยดีกว่าค่ะ กินกินด้วยกัน กินด้วยกันกินด้วยกันกินด้วยกัน
ฟิลคาเฟ่นะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านพระฝาง ตำบลผาจุก อำเภอเมือง จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ เปิดทำการทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะคะ เวลา 9 โมงครึ่งจนถึง 5 โมงเย็นค่ะจบไปแล้วนะคะกับรายการ
ดูโร Channel นะคะ